เรื่องราว เริ่มต้นขึ้นที่มีนักเรียนหายตัวไป พวกเขามักจะเดินกลับบ้านคนเดียว แล้วหายตัวไปอย่างปริศนา ยันจัง กลับบ้านด้วยกันไหม หืม คือว่า ฉันกลับบ้านกับเธอไม่ได้หรอก ฉันมีธุระน่ะ อ้าวเหรอ เสียดายจังเลย ฉันก็อยากจะเดินกลับบ้านคนเดียวกันแท้ๆ เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันเดินกลับบ้านคนเดียวได้ ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ อีกอย่างแค่เดินกลับบ้านคนเดียวมันก็ไม่ตายหรอก หญิงสาวคนหนึ่งเธอได้เดินกลับบ้านคนเดียว ในทางเดียว นี่ รอฉันด้วยสิ รินจี เธอจะไปไหนน่ะ ก็กลับบ้านไง รอพวกเราด้วยสิ อย่าไปคนเดียว อะไรของพวกเธอนี่ ฉันอยากจะไปคนเดียวไง คนที่ฉันสนิทคนเดียวก็คือยันจัง แต่วันนี้ยันจังเขาไม่ว่างอ่ะ เขาก็เลยกลับทางคนละทางกับฉัน ไม่เป็นไร ฉันไปคนเดียวก็ได้ ในขณะที่หญิงสาวเดินทางกลับบ้านด้วยตัวคนเดียวอยู่นั้น มันก็ได้เกิดเหตุบางอย่างขึ้น เพราะในระหว่าง ที่เธอกำลังจะก้าวเข้าไป ในอุโมงค์ ก็ได้มีบางอย่าง ฉุดตัวเธอออกไป และเธอก็หายตัวไป แล้วเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้โห เรื่องแต่งนะ เรื่องแต่ง มันไม่มีอยู่จริงหรอก มิว เธอถูกหลอกแล้วแหละ ไม่นะ ฉันมั่นใจว่าฉันไม่ได้ถูกหลอก มันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลย อย่ากลับบ้านคนเดียวนะ โรส เออ ช่างเหอะ บ๊ายบาย ฉันกลับแล้ว ไม่เชื่อ ก็ไปถามยันจังดูสิ ยันจังเหรอ ยันจัง เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหน มีอะไร ฉันจะรีบกลับบ้าน ฉันจะรีบกลับบ้าน เธอ เรื่องที่เพื่อนเขาพูดกันในโรงเรียนอ่ะ มันเป็นความจริงไหม ไม่ ฉันไม่รู้ ฉันจะรีบกลับบ้าน ฉันรีบกลับบ้าน ปล่อยฉัน งั้น บ๊ายบายนะ ฉันจะรีบกลับบ้าน อย่ายุ่งกับฉัน อะไรของนางนี่เนี่ย โรส เธอไม่เชื่อเรื่องที่เพื่อนของเธอเล่าให้ฟัง และในวันนั้นเธอก็ตัดสินใจจะเดินกลับบ้านคนเดียว ฉันไม่สนหรอก ฉันจะเดินกลับบ้านคนเดียว บ้านของฉันน่ะมันต้องลัดเข้าซอยไป ไม่มีใครเดินมากับฉันหรอก ฉันใช้ทางนี้ประจำแหละ เพราะมันใกล้ถึงมันจะผิดกฎหมายก็เถอะ ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายหรอก แต่เจ้าของบ้านแถวนี้มันมาว่าฉันประจำแหละ ในระหว่างที่เธอเดินลัดเลาะตามซอยเล็กๆอยู่นั้น และในระหว่างที่เธอกำลังลัดเลาะไปตามซอยอยู่นั้น เธอก็ได้เจอกับสิ่งที่โชคร้าย และมันก็ทำให้เธอหายตัวไป นั่นก็คือ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> เจ้ามนุษย์เอ๋ย มันคืออะไร เธอรู้สึกตื่น